กราบเรียนคณะกรรมการประเมินผลงาน เพื่อรับรางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระผม นายนภสินธุ์ ดวงประภา ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดลำปาง ขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อขอรับรางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ประเภท บุคคลยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประเภทความพิการทางสติปัญญาครับ
ครับและจากการที่กระผมนะครับได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นนะครับก็ได้มีการศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสองหลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรสถานศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษระยะแรกเริ่มหลักสูตรที่สองนะครับคือหลักสูตรการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับซึ่งนำทั้งสองหลักสูตรนี้นะครับมาวิเคราะห์เพื่อจะทำเป็นหน่วยการจัดประสบการณ์หรือว่าหน่วยการจัดการเรียนรู้นะครับและแนวทางการจัดกิจกรรมประจำวันสำหรับเด็กในห้องเรียนวาจาสื่อสารหน่วยการจัดประสบการณ์ก็จะเป็นกิจกรรมที่เน้นเรื่องของทักษะการดำรงชีวิตเป็นหลักนะครับโดยให้บริการในรูปแบบของการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มตามขั้นตอนนะครับหกขั้นตอนได้แก่การเก็บรวบรวมข้อมูลทั่วไปของเด็กพิการนะครับขั้นที่สองนะครับการประเมินความสามารถพื้นฐานการคัดกรองประเภทความพิการและการส่งต่อ การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน ไอ อี พี การให้บริการด้วยกิจกรรมที่เหมาะสมซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่เน้นทักษะการลงชีวิตนะครับกิจกรรมแบบบูรณาการทักษะนะครับในการจัดกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะครับขั้นที่ห้านะครับการประเมินความก้าวหน้าทบทวนแผนนะครับซึ่งก็จะมีการทบทวนแผนเป็นประจำนะครับภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะครับและขั้นสุดท้ายคือขั้นที่หกคือการนิเทศติดตามประเมินผลและการส่งต่อครับซึ่งในท้ายปีก็จะจัดทำเป็นเล่มสรุปผลการพัฒนาผู้เรียนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนนะครับและเอกสารการประเมินนะครับจนถึงเอกสารแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลแผนการสอนเฉพาะบุคคลแล้วก็บันทึกหลังการสอนเป็นต้นนะครับในส่วนของการจัดกิจกรรมนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายนะครับตามหน่วยการจัดประสบการณ์หน่วยการจัดการเรียนรู้หรือว่าแนวทางการจัดกิจกรรมประจำวันซึ่งได้ออกแบบไว้เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับอย่างเช่นกิจกรรมการนั่งสมาธิสวดมนต์ฟังนิทานคุณธรรมซึ่งจะจัดในช่วงวันพฤหัสช่วงเช้านะครับ กิจกรรมการเกษตรนะครับส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักทักษะการทำงานและการประกอบอาชีพนะครับ การใช้ทักษะชีวิตอย่างเช่นกิจกรรมการทำงานบ้านนะครับหลังจากที่นักเรียนรับประทานอาหารเสร็จก็จะให้นักเรียนเนี่ย นำจานช้อนส้อมมาล้างด้วยตัวเองนะครับกิจกรรมการ ทัศนศึกษานะครับหรือกิจกรรมเพื่อทางผู้เรียนเพื่อให้นักเรียนรู้จักการใช้ชีวิตด้านนอกนะครับการพานักเรียนไปว่ายน้ำนะครับการฝึกนักเรียนให้รู้กฎจราจรภายในศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ
ระบบการ
สำหรับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับก็จะมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะครับมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนเป็นรายคนนะครับมีการจัดทำข้อมูลแผนที่บ้านของนักเรียนนะครับเพื่อให้มีความสะดวกในการออกเยี่ยมบ้านนะครับโดยนอกจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้วนะครับข้าพเจ้าก็ยังได้วิเคราะห์นะครับสภาพปัญหาของนักเรียนแต่ละคนนะครับโดยการจัดทำเป็นวิจัยในชั้นเรียนนะครับเพื่อค้นหาสภาพปัญหาและหาแนวทางการแก้ไขนะครับโดยหลังจากที่จัดทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับภาคเรียนละหนึ่งเรื่องก็ได้มีการนำสื่อต่างๆที่ใช้ในการวิจัยนะครับมา ใช้สำหรับนักเรียน คนอื่นๆที่มีปัญหาเดียวกันอย่างเช่นเรื่องของปัญหาการสื่อสารนะครับก็มีการนำ Visual Support นะครับระบบ งานนะครับหรือ Work Boxes System นะครับระบบ ที เอส นะครับ พี อี เอ็กซ์ นะครับมาใช้ในการ กระตุ้นการสื่อสารนักเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในด้านการสื่อสารที่ดีขึ้นนะครับ การใช้สมุดภาพนะครับในการเตรียมความพร้อมนักเรียนก่อนจะนำนักเรียนออกไปทำกิจกรรมในชุมชนนะครับเช่นสอนให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับ การเลือกซื้ออาหารเลือกซื้อขนมนะครับและจัดการ ดำเนินการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นะครับในการ ซื้อสินค้าภายในโรงเรียนนะครับก่อนที่จะออกไปภายนอกอย่างเช่นไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับหรือร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นต้นนะครับทางนี้เพื่อให้ นักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดีขึ้นในส่วนของการพัฒนาตนเองนั้นนะครับข้าพเจ้าก็ได้จัดทำเป็นแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลนะครับแล้วก็ มันฝึกฝนเรียนรู้นะครับจนสามารถเป็นวิทยากร ในที่ต่างๆทั้ง ในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางเองหรือว่าเป็นวิทยากรภายนอกอย่างเช่นการจัดทำหน่วยการจัดประสบการณ์นะครับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับ หน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาศึกษาดูงานนะครับหรือว่าโรงเรียนเรียนร่วมนะครับรวมทั้งมหาวิทยาลัยต่างๆเป็นต้นและจากการปฏิบัติงานดังกล่าวมาข้างต้นนะครับทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันกีฬานักเรียนขั้นพื้นฐานสพฐเกมส์ระดับชาติรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับกีฬาเปตองบุคคลชายรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีการศึกษาพิเศษบกพร่องทางสติปัญญาครับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่หกสิบเก้าปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสุโขทัยครับ จากการพัฒนานักเรียนจนได้รับรางวัลระดับชาติ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สอนทักษะการดำรงชีวิตสำหรับเด็กออทิสติกดีเด่น ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบด้านต่อต้านยาเสพติดของกลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม หก และได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนักกีฬาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง กีฬาเปตองบุคคลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางสติปัญญา การแข่งขันกีฬานักเรียนขั้นพื้นฐาน สพฐเกมส์ระดับชาติ ปีการศึกษา
จากการรายงานผลการปฏิบัติงานด้านวิชาการประเภทบุคคลยอดเยี่ยม กระผมขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ